ก็ถือว่าเป็นที่เพื่อนได้นำเงินพาป้ามาทั้งเจเล็กแลก้วก็ทั้งแม่เนชอยน้นองข้วน่อแม่มีเขา้าเป็นนีเวียดหาซิมาล้านพี่น้องเพิ่นก็<ล>ได้เอาเงินมาชอยนอแผ่พายยากวงนำพี่น้องเขง้ามามอบให้เวียด พี่น้องเงินหาซิบหาล้านเออมาชมทบกับเงินของเขาใหญ่บ้านเฮาที่ว่าจำนวนหาซิบหาล้านได้มอบให้พี่ไอ้น้องเบิร์กเนาะเออเพิ่นกกระนั่มาได้สี่หมื่นกว่าบาทกับมาชมทบกับอาบุญคุ้มเขาใหญ่บ้านเฮาคาที่ว่าปิดบัญชีพอดีพ่อพอดีพ่อพี่น้องเอ้าขอขอมกใจเออทางธรรดาต่บุญทั้งหลาย นอทีบูมมุฒนามาช่วยกขออยู่ดีมียในอย่างในโอกาสปีใหม่ชงไถ่พี่เก่าเออให้ลำลำเรื่อยๆเงี้ยปังปังบุญสคขุสุกคนขอให้อายบันโอสุขังพลังมันยืนมันยืนบุญสคขุสุกคนไอ้น้องเวียดเพิ่นกำลังนับเสกบังเงินเนาอถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่ทั้งพี่น้อง สายพีสายนองเงาได้นำมาสวยใส่นีเวียดขาลังขาจำนวนหาซิมหาลัดเจเล็กเพป็นกามาจากคาราซินแม่นบอกคาราซินมาจากเจ้าเจเล็กเจใหญ่ใจสปอร์ตหน่อยเตโต้ด้วยพี่น้องด้วยแต่ใจใหญ่สายทำบุญไปถึกบอลพี่กายนี่เป็นขมานำปาป่ามาในสามหมื่นครัวปีนี ในลายก็เก้าสี่หมืนไป4 7 0 0 0เจ็พพิเศษพิเศษฝากถึงทังอาจ,จารย์บุญเพ่งนอถึึงว่าพนบไดม่า,าพนไปเ็ดเลียกอยุคเกาหลีการพนกระส่งจิตทรงใจและกาะทรงปัจจัยมากาเป็นจำนวนลายนอพีอ่ดองอาจารย์บุญเพ่งเป็นลูกลานบานเฮาท่านนี้ก็บรรดาเถาแก่เฮา ก็มีความดีมกดีใจที่ได้ใส่นีสำเร็จเช็ดสิ้นแล้วอันนั้นแม่นนำพาปลามาทั้งผุดก่อยกระเพรนต่อไปอีกเพื่อน่าเพื่อนแม่เห็นปวกกินอีกแล้วพี่น่องกินเส้ากินใหม่ ับคาร์เพิร์ดเขายังสีน้ำกาการมาช่วยเขาอีกเนาะถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลพอนมโธธนาชาถือบุญน้ำแล้วก็พิเศษพิเศษอีกทั้งพี่กระแม่นได้เหมือนมานำขบวนเอ่อป่าเขาทั้งแม่เหลียวแม่เหลียวบ่แม่เหลียวแม่เหลียวเจ้าแม่เหลียวคนกมา ีเลี้ยวที่ลวคือว่าเป็นบุญเป็นกุศลทีเดีมาทำบุญทำสัตส์ตักบาทห่วมกันจ่าจ้าจ้าพ่อขโมกขไใจ